สวัสดีครับพี่ออฟ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนครับ ในช่องชีวิตหลังดอกเบี้ย วันนี้ ผมมีเรื่องราวการเป็นหนี้ของผม อยากมาเล่าและมาแชร์ให้กับทุกคนได้ฟังครับ ก่อนอื่นเลย ผมขอแนะนำตัวเองก่อนครับ ผมชื่อนัทอายุ สี่สิบสอง ปี ทำงานในโรงงานแห่งหนึ่ง ในจังหวัดชลบุรีครับ เงินเดือน สามหมื่น บาท เมื่อก่อนเลย ผมเคยมีแฟน มีบ้าน มีเงินเก็บกับแฟน รวมกันก็ หกแสน บาทครับ ชีวิตในช่วงนั้นก็มีความสุขมากครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่แล้ววันหนึ่ง ชีวิตคู่มันไม่แน่นอน แฟนผมมีคนใหม่ บ้านที่เคยอบอุ่น และมีเสียงหัวเราะ ก็กลับกลายเป็นความตึงเครียด ทะเลาะกันทุกวัน และในที่สุด ผมก็ได้เลิกกัน แล้วก็ได้แบ่งสมบัติกันบางส่วน เงินสดแบ่งกันคนละ สามแสน บาท ส่วนบ้านกับรถ ผมเป็นคนเอาครับ เพราะมันเป็นชื่อของผม และหลังจากนั้นมา ทั้งรถทั้งบ้าน ก็จำเป็นต้องเป็นภาระของผม ผมจ่ายค่างวดรถเดือนละ หมื่นสี่พัน ค่าบ้านเดือนละ แปดพัน ก็ตกไป สองหมื่นสองพัน บาทแล้ว และค่าจิปาถะอื่นๆอีก ตีไปก็ประมาณ สองพัน กว่าบาท เหลือเงินใช้ไม่ถึง ห้าพัน บาท แต่ในตอนนั้นผมก็พอถูไถมาได้ เพราะมีเงินเก่าอยู่ ผ่านไปสองปี ผมเริ่มไม่พอใช้ เนื่องจากเจอประกันรถชั้นหนึ่ง จำเป็นต้องใช้เงินหลักหมื่น ผมนอนคิดทั้งคืน จะเอายังไงดี จะไปกู้นอกระบบ ก็กลัวเสียดอก สุดท้ายก็ได้ยื่นเรื่องทำบัตรเครดิตครับ เลือกวงเงินที่พอรับได้ ก็คือ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับ เอาไม่เยอะครับ พอได้เงินมาแล้ว ก็เอาไปจ่ายประกัน จริงอย่างที่ใครๆพูดกันไว้ครับ เมื่ออ้อยอยู่ในปากช้าง จะให้มันคายออก มันก็ไม่ใช่ ปลาทูอยู่กับแมว จะให้มันไม่กินก็ไม่ใช่ แล้วบัตรเครดิตก็อยู่กับผมด้วย มีวงเงินด้วย แสนกว่าบาทเลย เพราะคิดแบบนี้ครับ ผมถึงได้เงินเฟ้อ รูดซื้อของในบัตร ถ้าเป็นของใช้ผมก็พอรับได้ แต่มันไม่ใช่ครับ ผมไปอยากได้แม็กของรถยนต์ครับ ราคาก็ค่อนข้างสูง แต่ด้วยความอยากได้ อะไรมันก็ฉุดไม่อยู่ครับ สุดท้ายก็ไปเอามาครับ เอามาแต่งรถ พอใส่ไปแล้ว เพื่อนๆก็ชมว่ารถสวย ถ้ามีหญิงมองก็ดีฟโชว์ใหญ่เลย จนลืมไปว่านั่นคือหนี้ทั้งนั้น หนี้ที่ไม่จำเป็นเลย ผ่านไป สองถึงสาม เดือน เงินเริ่มไม่พอใช้ หนทางต่อไปก็ต้องไปกู้ใหม่ และก็ได้ไปกู้บัตรกดเงินสด ผ่านไป สิบห้า วันธนาคารอนุมัติ ได้มาอีกแสนสอง และไอ้เงินแสนสองก็หมดไปกับค่าใช้จ่ายอย่างอื่น เช่นไปเที่ยว กลับบ้านบ่อย กินของมื้อแพงๆ มีความสุขมากในช่วงนั้น และในที่สุดเงินก็หมด ผมเริ่มเครียดแล้ว เพราะในแต่ละเดือน ต้องจ่ายขั้นต่ำและบัตรเครดิต และบัตรกดเงินสด รวมกันสองอย่างนี้ ก็ปาไปเป็นหมื่นแล้ว งวดรถอีกหมื่นสี่ ค่าบ้านอีกแปดพัน เกินเงินเดือนของตัวเองไปแล้ว เมื่อคิดอะไรไม่ออก ก็ได้ไปกู้นอกระบบ เอามาอีก ห้าหมื่น บาท ดอกร้อยละสิบ เดือนหนึ่งต้องจ่าย ห้าพัน บาท เข้าตำราเลยครับ ย้ายอีกหลุมศพหนึ่ง ไปไว้อีกหลุมศพหนึ่ง โดยไม่มีการเผา หรือจัดการไปให้มันสิ้นซากในแต่ละหลุม โปะไปโปะมา เมื่อเวลาผ่านไป ผมเริ่มตัน ไม่มีเงินใช้หนี้เขา เจ้าหนี้โทรมาทวง ได้แต่บอกว่าเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจะหาให้ จะยื่นกู้ต่างธนาคาร ก็กลัวไม่ไหว เพราะมันเยอะแล้ว เงินกินในแต่ละวัน แทบจะไม่มีเลยครับ มีบ้านเหมือนเขาก็จริง แต่หนี้ทั้งนั้น ตู้เย็นที่เคยมีของกิน แต่วันนี้ไม่มีอะไรแช่เลย ข้าวสารที่เคยมีเต็มถุง วันนี้เหลือแค่ค่อนกะลา แม้แต่เงินเติมน้ำมันรถก็ยังไม่มี ในแต่ละคืน นอนคิดมากทุกวัน จะเอายังไงดี เหนื่อยใจจริงๆครับ ชีวิตหลังดอกเบี้ย หลักๆเลยผมไม่โทษใครครับ ผมโทษตัวเอง เพราะพฤติกรรมในการใช้ชีวิตของผม อยากสบาย อยากหรู มันถึงได้เป็นแบบนี้ แต่ตัวผมเองก็มีกำลังใจขึ้นมาบ้างครับ ก็คือได้ไลน์ไปหาพี่อ๊อฟ พี่อ๊อฟก็แนะนำให้ผมไปติดต่อเจ้าหน้าที่ธนาคาร เพื่อปรับโครงสร้างหนี้ ให้เปลี่ยนจากจ่ายขั้นต่ำมาเป็นแบบจ่ายรายเดือนแทน แบบนี้มีโอกาสหมด ส่วนบ้าน ถ้าจ่ายที่ยอดเท่านี้วงเล็บ แปดพัน บาทนะครับ เราก็มีโอกาสจ่ายได้ แต่ถ้าคุยกับเจ้าหน้าที่ได้ ขอจ่ายต่ำกว่านี้ ก็ยิ่งดีเลย จะได้พอหายใจออกได้ แต่สิ่งที่หนักที่สุดก็คือนอกระบบ กับหนี้ค่างวดรถ คือมันต้องบังคับจ่ายทุกๆเดือน ตราบใดที่เรายังไม่มีอาชีพเสริม หรือมีรายได้มากกว่าหนึ่งช่องทาง ก็จะผ่านมันไปยากมาก และถ้าเป็นไปได้ ถ้ามีญาติคนไหนเขาใจดี ให้ยืมเงินสักก้อนวงเล็บนะครับ สมมติถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็จะดีมาก จะได้เอามาปิดหนี้นอกระบบก่อน และหลังจากนั้นที่เหลือ ก็ไปโฟกัสเอาตอนที่โบนัสออก แบ่งจ่ายส่วนหนึ่งให้กับญาติ ส่วนหนึ่งก็เก็บไว้บ้าง จัดการพฤติกรรมใหม่ ถ้าเราทำแบบนี้หนี้เราก็จะค่อยๆลด นี่คือคำแนะนำของพี่อ๊อฟ ยังไงผมก็ขอขอบคุณพี่อ๊อฟที่แนะนำผม และให้กำลังใจผม และอยากฝากถึงทุกคนที่ดูช่องชีวิตหลังดอกเบี้ยอยู่ ถ้าใครยังไม่พร้อมแต่อยากมีบ้าน อยากมีรถ ผมขอบอกเลยก่อนนะครับ ว่าอย่า ห้ามเลยครับ อยู่ห้องเช่าดีกว่า รอให้ถึงเวลาที่เหมาะสม และไอ้คำพูดที่ว่า ถ้าไม่เป็นหนี้เขาก็จะไม่ได้ของ ตัดทิ้งเลยครับ ถ้าพูดอีกมันก็ถูกอีก แต่กับเศรษฐกิจแบบนี้ อย่าอยากเป็นหนี้เลยครับ เก็บเงินไว้ในกระเป๋าดีที่สุดครับ ถ้าเชื่อผมแล้วคุณจะไม่ต้องเป็นหนี้ครับ จบลงแล้วครับสำหรับเรื่องราวของน้องนัทยังไงผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องนัทนะครับ สู้ต่อไปนะครับ โอเคนะครับ ผมต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผม สวัสดีครับ